สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามแนวทางกับพ่อพรมร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งก็ทางแอดก็ได้คุยกับพ่อพรมร้อยเอ็ดแล้วนะคะ ทีนี้แอดก็คุยนะคะเมื่อวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะคะ ก็คุยกับพ่อพรมเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้นำคลิปเสียงตัวนั้นมามาลงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเสียงเหมือนลำโพงแตกนะคะ มันเป็นเสียงเหมือนลำโพงแตก แล้วทีเนี้ยแอดก็เลยไม่ได้เอาคลิปเสียงตัวนั้นมาลง แล้วก็มันจะดาวน์โหลดมาเครื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่าเบอร์นั้นอะเครื่องนั้นอะแอดเอาไปไว้โทรใช่ไหม โทร โทร โทรแล้ว แล้วทีเนี้ยเครื่องนั้นมันเป็นเสียงซ่าซ่าแอดก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมาเอาเครื่อง เครื่อง เครื่องที่ถ่ายคลิปโทร เอาเครื่องที่ถ่ายคลิปโทร โทร โชว์ แล้วทีนี้โทร เอ้ย ไม่ใช่ พูดไป เอาเครื่องที่ถ่ายคลิปน่ะโชว์ โทรไป ก็เลยเอาเครื่องนู้นน่ะ ก็เลยเอา เอาอีกเครื่องนึงอ่ะ อัดคลิป แล้วทีเนี้ย พอแอดเรามาฟัง เออ มันก็เสียงซ่าซ่า มันไม่ได้ไอ้นี่อ่ะ แอดก็เลยไม่นำคลิปตอนนั้นมา แอดก็เลยคุย คุยเสียง แต่โทรไปคุยกับพ่อพรมแล้ว ซึ่งพ่อพรมก็อนุญาตนะคะ แล้วก็พ่อพรมให้มานะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะคะ วิ่งบน หกเก้าหนึ่ง เด่นนะคะ เด่นก็ เก้าหกหนึ่ง เลยนะคะ ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขเด่นเลยนะคะ ตั้งหลักนะคะ เลขตั้งหลักก็จะมี เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า นะคะ แล้วก็เลขประกอบนะคะ เลขประกอบจะมี แปด ศูนย์ สอง สี่ หก นะคะ แล้วก็จับคู่นะคะ จับคู่บนจะมี ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง ห้าเก้า หกเก้า หกศูนย์ นะคะ แล้วก็จับคู่สามตัวนะคะ จับคู่สามตัวจะมี เจ็ด หกหนึ่ง นะคะ เจ็ดหกหนึ่ง กับ เก้าหกหนึ่ง นะคะ เก้าหกหนึ่ง วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างจะมีสอง มีสาม มีแปดนะคะ แล้วก็เด่นนะคะ ทั้งวิ่งล่างแล้วก็ตัวเด่นเลยนะคะ สอง สาม แปด เด่นเลยนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ล่าง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเก้า ห้าแปด นะคะ ห้าแปด แล้วก็ ทะเบียนรถนะคะ คือพ่อพรมนะคะ พ่อพรมมีรถมาชนหรืออะไรนี่แหละนะคะ แล้วก็จะเป็นเลขเลขทะเบียนรถนะคะ เลขทะเบียนรถสามห้าสองหกนะคะสามห้าสองหกแล้วทีนี้เลขเครื่องนะคะสามแปดสามแปดนะคะ ก็ตรงกับเลขที่ว่าพ่อพรมนะคะคำนวณสูตรได้มานะคะพ่อพรมเน้นไว้ให้นะคะสามแปดรองสามสองนะคะ แล้วก็สามตัวนะคะ จะเน้นให้เจ็ดหกหนึ่งนะคะเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็เก้าหกหนึ่งจะเป็นตัวรองนะคะเก้าหกหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวรอง ย้ำนะคะ พ่อพรมร้อยเอ็ดงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่นะคะ วิ่งบนหกเก้าหนึ่งเด่นนะคะ เด่นก็เก้าหกหนึ่งก็คือสลับกันนะคะ คือแอดสลับกันนะคะพ่อพรมแกก็บอกมาเก้าหกหนึ่งแต่แอดไปเขียนหกเก้าหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เลขตั้งหลักนะคะ เลขตั้งหลักเก้าหนึ่งเจ็ดสามห้านะคะเก้าหนึ่งเจ็ดสามห้าจะเป็นเลขตั้งหลักนะคะ แล้วก็เลขประกอบนะคะ เลขประกอบเลขประกบนะคะ พูดผิดเลขประกอบ เลขประกบนะคะ เลขประกบของพ่อพรมนะคะ จะให้มามีแปดมีศูนย์มีสองมีสี่มีหกนะคะ แล้วก็จับคู่บนห้าหนึ่งหกหนึ่งหกสองห้าเก้าหกเก้าหกศูนย์นะคะ แล้วก็จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้นะคะ จะมี เอ้ยไม่ใช่ จะเน้นให้นะคะ พูดผิดแอดพูดผิดเรื่อยเลยก็ไม่เป็นไรนะคะหกหนึ่งนะคะ เน้นให้หกหนึ่งแล้วก็ เลขจับคู่สามตัวจะมีเจ็ดหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งนะคะเจ็ดหกหนึ่งก็คือตัวเน้นเก้าหกหนึ่งก็คือตัวรองวิ่งล่างนะคะ มีแปดเอ้ยมีสองมีสามมีแปดเด่นล่างเลยนะคะ ตัวเด่นล่างเลยนะคะเนี่ย จับคู่ล่างนะคะ จะมีสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามแปดสามสองจะเป็นตัวรองสามแปดจะเป็นตัวเน้นเลยนะคะ แล้วก็สามเก้าแล้วก็ห้าแปดนะคะห้าแปดนะคะสามเก้าแล้วก็ห้าแปดทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถสามห้าสองหกนะคะสามห้าสองหกเลขเครื่องนะคะ เลขเครื่องนะคะสามแปดตรงกับเลขที่พ่อผมเน้นมาให้เลยนะคะพ่อผมเน้นมาให้เลย พ่อผมก็เข้ามาหลายงวดเลยนะคะ หลายงวดแล้ว ยังไงก็ฝาก ฝากให้ไปเป็นแนวทางนะคะ ฝากให้ไปเป็นแนวทางแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ค่ะ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ ก็เพิ่งมาเป็น คนที่ว่าให้แนวทางนะคะ ก็ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครสนใจเช่าบูชาเครื่องรางนะคะ ใครสนใจเช่าบูชาเครื่องรางนะคะ ก็หรือจะเป็นเช่าบูชาปู่นะคะ เช่าบูชาปู่ศรีสุทโธ แล้วก็จี้นะคะ จี้ประจำวันเกิดนะคะ แล้วก็จะเป็นด้ายแดงนะคะ ก็สนใจนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งเบอร์โทรให้นะคะ อยู่ท้ายคลิปนะคะ แอดจะทิ้งเบอร์โทรให้อยู่ท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ อย่าลืมนะคะ รักษาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดแถมเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ อย่าลืมด้วยจ้า ไอ้ผู้ใดสนใจก็ให้ไปเป็นแนวทางด้วยจ้า ที่พูดภาษาไทยนะคะ ที่พูดภาษาไทยก็คือกลัวคน ที่ว่าเขาอยู่กรุงเทพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็กลัวเขาแบบฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยอาจจะพูดปนนะคะ อาจจะพูดปนกับภาษาไทยภาษาอีสานนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจแนะนำว่าให้ไปเป็นแนวทางนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อหวยใต้ดินหรือหวยบนดินนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ ก็แอดก็ให้แนวทางนะคะ ไป ไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ไอ้นี่ด้วยนะคะ ฝากนะคะ ฝาก ฝาก ฝากแนวทางด้วยนะคะ ฝากแนวทางของพ่อพรหมด้วยนะคะ พ่อพรหมจะเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ หลายงวดมากเลยนะคะ แต่แอดเพิ่งจะเอามาลงคลิปนะคะ แต่แอดเพิ่งจะติดต่อพ่อพรหมไป เพิ่งจะเอามาลงคลิปนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ก็อย่าเร่งมากนะคะ บางทีก็มีลูกอะเนาะ ก็อาจจะช้านิดนึง หรืออาจจะเร็วไปนิดนึงอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อย่าว่ากัน แนวทางนะคะ ให้ไปก็มี มีหลุด มีหลุด มีเข้านะคะ มีเข้ามีหลุดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ แล้วแต่ดวง แล้วแต่ไอ้นี่เนาะ ก็มีหลุดมีเข้าบ้างอย่างเงี้ย ก็ไม่ว่ากันนะคะ คือให้ไปเป็นแนวทาง สนใจก็ตาม ไม่สนใจก็ไม่ต้องตามนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝนตกด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก <chuckles>